มาต่อกันที่ภาพของเวียดนามบ้างดีกว่านะคะเพื่อนบ้านเราต้องบอกว่าตอนนี้เขาปรับโครงสร้างข้าราชการแบบที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะตอนนี้เริ่มเห็นภาคปฏิบัติที่แท้จริงแล้วค่ะ สภาแห่งชาติเวียดนามนะคะลงมติเป็นเอกฉันท์เลยนะคะอนุมัติการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งสำคัญซึ่งผู้แทนทั้งหมด 470 คนเข้าร่วมประชุมเห็นชอบนะคะซึ่งมติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ระบุนะคะว่าหน่วยงานบริหารระดับอำเภอทั่วประเทศจะยุติการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2025 ก็คือแค่ประมาณสัก 7 วันนับจากนี้ไปนะคะและจะปรับลดโครงสร้างการบริหารภาครัฐลงเหลือแค่ฝั่งของจังหวัดกับตำบลเท่านั้นก็คือตัดฝั่งอำเภอออกไปทั้งหมดเลยนะคะความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้มีการลดจำนวนกระทรวงและหน่วยงานต่างๆจาก 30 แห่งเหลือ 22 แห่งในเดือนกุมภาพันธ์มีการเลิกจ้างไปแล้ว 23,000 คนนะคะซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดแล้วก็ถือว่ารุนแรงที่สุดในยุคการปฏิรูปการบริหารของรัฐบาลเวียดนามเป้าหมายสำคัญก็คือการลดค่าใช้จ่ายของประเทศลงหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนหน้านี้ค่ะสมาชิกสภาก็ลงมติควบรวมจังหวัดและเมืองส่วนใหญ่ของประเทศทำให้เกิดการตัดลดตำแหน่งงานของรัฐลงไปแล้วเกือบ 80,000 ตำแหน่งด้วยกันเหงียนคักดินซึ่งเป็นรองประธานสภาได้กล่าวถึงมตินี้นะคะว่าเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปประเทศและวางรากฐานรัฐธรรมนูญสำหรับระบบการเมืองที่กระชับและมีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะที่เหงียนคักดินนะคะเน้นย้ำว่าการปฏิรูปครั้งนี้จะปูทางไปสู่การสร้างเวียดนามที่ทรงพลังและรุ่งเรืองที่ซึ่งพลเมืองสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโตลัมผู้นำสูงสุดของเวียดนามก็บอกว่าการปรับโครงสร้างการบริหารประเทศอย่างรุนแรงในครั้งนี้เป็นสิ่งจำเป็นหากเวียดนามต้องการบรรลุการเป็นประเทศที่ต้องการพัฒนาอย่างรวดเร็วมั่นคงและยั่งยืนโดยคาดการณ์นะคะว่าหน่วยงานบริหารที่ปรับปรุงใหม่จะเปลี่ยนจากการบริหารแบบเฉื่อยชาเป็นการบริการประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งนี่เป็นคำพูดของลำเลขาธิการของพรรคคอมมิวนิสต์และบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศที่บอกไว้ค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีมหาดไทยบอกนะคะว่าการปรับโครงสร้างนี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศในปี 1945 โดยจะมีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดนะคะ 79,339 คน หรือเกือบ 80,000 คนที่ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทลาออกหรือเกษียณอายุก่อนกำหนดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แน่นอนนะคะว่าสร้างความไม่สบายใจให้กับเจ้าหน้าที่บางคนในระบบคอมมิวนิสต์ค่ะที่เขามีการคาดหวังนะคะว่าทำงานในหน่วยงานภาครัฐเท่ากับการทำงานตลอดชีวิตแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทำให้เขาอาจจะต้องเกษียณก่อนกำหนดหรือไม่ก็ถูกให้ออกจากตำแหน่งก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะมีเจ้าหน้าที่จังหวัดรายหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยทั้งตกใจและเสียใจค่ะที่ต้องออกจากตำแหน่งหลังจากรับราชการมานานถึง30 ปีด้วยกันแม้ว่าจะได้รับเงินชดเชยหลายพันล้านดองนะคะหรือว่าคิดเป็นประมาณ 38,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ตาม ส่วนเหงียนทังลอยซึ่งเป็นพลเมืองวัย 52 ปีนะคะจากจังหวัดท้ายบิ่นทางตอนเหนือของเวียดนามค่ะตอนนี้กองจังหวัดนี้กำลังถูกควบรวมนะคะบอกว่าตัวเองรู้สึกเศร้ามากค่ะที่ชื่อของจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองก็คือท้ายบิ่นเนี่ยที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจังหวัดนี้จะไม่มีอีกต่อไปแม้ว่าเขาจะเชื่อว่านี่คือเรื่องที่ดีสำหรับทุกคนและพร้อมจะสนับสนุนเต็มที่ก็ตามนอกจากการปฏิรูปโครงสร้างแล้วนะคะสภายังลงมติในกฎหมายอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของครูกฎหมายการจ้างงานฉบับปรับปรุงและกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโฆษณาและยังให้ความสำคัญกับการพิจารณาร่างมติกฎหมายการยกเว้นค่าเล่าเรียนสำหรับนักเรียนในทุกระดับชั้นรวมถึงการขยายการศึกษาปฐมวัยให้ครอบคลุมในเด็กอายุ 3-5 ปีซึ่งรัฐบาลก็ให้คำมั่นนะคะว่าจะจัดสรรทรัพยากรทางการเงินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเหล่านี้ให้ได้การปฏิรูปโครงสร้างของรัฐบาลยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องค่ะหลังจากไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการรณรงค์การต่อต้านการทุจริตครั้งใหญ่นะคะซึ่งนั่นเชื่อว่ามีการกวาดล้างผู้นำทางธุรกิจแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงหลายสิบคนทีเดียวและยังมีอดีตประธานาธิบดี2คนอดีตรองนายกรัฐมนตรี3คนนะคะซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจปฏิรูปเรื่องของธรรมาภิบาลหรือว่าเรื่องคอร์รัปชันนะคะตั้งแต่ปี 2021 แล้วค่ะความเคลื่อนไหวเหล่านี้ถือว่าใช้เวลานานทีเดียวแต่เวียดนามก็เน้นย้ำนะคะว่าสิ่งสำคัญในการปฏิรูปแล้วก็การสร้างประเทศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั้นต้องมาพร้อมกับเสถียรภาพและความสงบเพราะท้ายที่สุดนั้นจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติได้นะคะนี่คือสิ่งที่เวียดนามกำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
นะรีดไขมันลงนะวิธีการของเขาใช้วิธีแบบจีนเลยนะครับก็คือการควบคุมบริหารจากศูนย์กลางเคราะห์แต่ว่าสำคัญมากถ้าเกิดว่าประเทศไหนสมมุตินะฮะ คือบางประเทศนี่ก็ชอบขยายแต่ถ้าเกิดจะลดแล้วต้องย้ำให้มั่นใจว่าคนที่ออกไปคือคนที่มีประสิทธิภาพน้อยไม่ใช่ว่าเอาคนที่มีประสิทธิภาพสูงออกนะครับอันนั้นหนักขึ้นไปเป็น2เท่าทีเดียวนะฮะฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ